มนุษย์เราเขาว่าอย่าดูกันแค่หน้าตาภายนอก แต่มันต้องมองให้ลึกถึงข้างใน แล้วจะเจอสิ่งที่ดีซ่อนอยู่ และกับพวกสัตว์ก็เช่นกัน โดยวันนี้ผมจึงได้รวบรวมสัตว์ทั้ง 10 ชนิด ที่มีหน้าตาแบบว่าน่ากลัว จะกัดจะกินฉันหรือเปล่าเนี่ย ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่เป็นอันตรายเลย ออกจะน่ารักเสียด้วยซ้ำ แล้วมันจะมีสัตว์อะไรบ้างนั้น โอเค ไปชมกันเลยครับ ได้ทั้งสนุก ได้ทั้งความรู้ดู OKyouLIKEs อายอาย อายอายจัดเป็นลิงสายพันธุ์เก่าแก่ชนิดหนึ่ง ที่มีหน้าตาและลำตัวดูจะแตกต่างออกไปจากลิงปกติชนิดอื่นค่อนข้างมาก บางคนดูแล้วบอกเป็นหนูผี หรือหนูปีศาจบ้างก็มี นั่นคงเป็นเพราะมันมีตากลมโตกับใบหูที่เหมือนค้างคาว ลำตัวก็ซูบซีดผอมแห้ง แล้วไหนจะกรงเล็บแหลมๆอีกโดยพวกมันจะใช้หูฟังเสียงแมลงเคลื่อนตัว แล้วก็จะใช้นิ้วยาวๆล้วงเข้าไปในเปลือกไม้เพื่อจับหนอนหรือแมลงกิน ปลาฉลามบาสกิน ปลาฉลามบาสกินได้รับฉายาว่าเป็นยักษ์ใหญ่ใจดีแห่งท้องทะเล มองเผินๆเห็นมันอ้าปากกว้างแล้วดูน่ากลัวใช่ไหมล่ะ แต่ความจริงที่มันทำเช่นนี้ก็เพราะมันกำลังหาอาหารอยู่นั่นเอง โดยมันจะว่ายน้ำช้าๆ อ้าปากให้น้ำไหลผ่าน และเหงือกก็จะทำหน้าที่กรองเอาแพลงก์ตอนและสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมากินเป็นอาหารนั่นเอง โดยที่ผ่านมาไม่เคยมีประวัติปลาฉลามบาสกินทำร้ายมนุษย์เลยสักครั้งเดียว แมงมุมกินนกโกไลแอด แมงมุมกินนกโกไลแอดเป็นแมงมุมสายพันธุ์ทารันทูราชนิดหนึ่งที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และมันก็สามารถจับนกกินเป็นอาหารได้ด้วย ซึ่งโดยปกติแล้วอาหารของพวกมันจะเป็นหนอน แมลงขนาดใหญ่ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ กบ คางคก และงู พวกมันอาจดูน่ากลัว แต่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามันไม่มีอันตรายและไม่เป็นภัยคุกคามสำหรับมนุษย์ และหลายๆคนก็ยังนำมันมาเป็นสัตว์เลี้ยงอีกด้วย ดูมันสิ น่ารักเหลือเกิน ตะโขงอินเดีย ตะโขงอินเดียเป็นจระเข้สายพันธุ์หนึ่งที่ใกล้สูญพันธุ์ ซึ่งในอดีตนั้นคาดว่ามีตะโขงอินเดียอาศัยอยู่ทั่วภูมิภาคเอเชียใต้กว่า 20,000 ตัว แต่ปัจจุบันคงเหลืออยู่เพียงไม่ถึง 1,000 ตัว นอกจากปากที่เรียวยาวแล้ว ตะโขงอินเดียตัวผู้ก็ยังมีตุ่มอยู่ตรงปลายจมูกอีกด้วย ซึ่งพวกมันก็แค่หาปลาและสัตว์น้ำขนาดเล็กกินเท่านั้น โดยมันจะให้ลูกๆเกาะบนตัวว่ายน้ำพาเที่ยวเล่น ดูแล้วก็ช่างน่ารักเสียจริงๆ งูราชาดำเม็กซิกัน งูราชาดำเม็กซิกัน หรือ Mexican Black King Snake เป็นงูที่มีสีดำสนิท ดูแล้วก็ช่างน่ากลัวเสียจริงๆ อย่างกับงูเห่าเลย ต้องเป็นงูพิษแน่ๆ แต่ความจริงแล้วงูชนิดนี้ไม่มีพิษ เมื่อโตเต็มที่จะมีความยาวไม่เกิน 1 เมตร งูราชาดำเม็กซิกัน เป็นงูที่มีขายอยู่ในตลาดสัตว์เลี้ยงทั่วโลกมานานแล้ว เพราะพวกมันไม่ดุร้าย ไม่กัดคน เว้นแต่คุณอย่าเข้าไปรังแกมัน หรือเข้าไปยุ่งกับมันตอนที่กำลังหิวก็เท่านั้นเอง ค้างคาวยักษ์ ค้างคาวยักษ์ โอ้ ได้ยินแล้วคุณคงนึกถึงแดคิวล่าแวมไพร์ผีดูดเลือดอันน่ากลัวกันใช่ไหมล่ะครับ แต่สำหรับเจ้าค้างคาวยักษ์หรือค้างคาวแม่ไก่ที่เห็นนี้ มันเป็นค้างคาวที่กินแต่ผลไม้เท่านั้น ไม่ได้ดูดเลือดมนุษย์กินแต่อย่างใด ซึ่งพวกมันก็มีอาศัยอยู่มากในทวีปเอเชียและแอฟริกา มันมีน้ำหนักตัวประมาณ 1 กิโลกรัม และเมื่อกางปีกออกจะมีความกว้างได้ถึง 2 เมตรเลย ว้าว ใหญ่จริงๆ กิ้งกือดำแอฟริกัน เห็นตัวดำๆเป็นปล้องๆขายั่วเยี้ยแบบเนี้ยน่ากลัวจัง กิ้งกือพิษหรือเปล่าเนี่ย เจ้ากิ้งกือดำแอฟริกันที่คุณเห็นอยู่นี้มันไม่มีพิษแน่นอนจ้า แต่มันเป็นกิ้งกือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีความยาวประมาณ 16-28 เซนติเมตรเลย และมีขาทั้งหมด 256 ขา พวกมันอาศัยอยู่ในป่าฝนของทวีปแอฟริกาตะวันออก บริเวณประเทศโมซัมบิก ทานซาเนีย และเคนยา โดยมันจะมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ 5-7 ปี ปลากระเบนแมนตา หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องความร้ายกาจของปลากระเบนกันมาบ้าง ของเงี่ยงปลากระเบนตรงส่วนหางที่เป็นอาวุธอันตรายและมีพิษร้ายแรง อย่างสตีฟเออร์วิน นักล่าจระเข้ชื่อดังก็เสียชีวิตเพราะปลากระเบนมาแล้ว แต่ปลากระเบนแมนต้าหรือปลากระเบนราหูที่ใหญ่ที่สุดในโลก พวกมันใจดีไม่เคยทำร้ายมนุษย์ และหางของมันก็ไม่ได้มีเงี่ยง ซึ่งนักดำน้ำต่างก็ใฝ่ฝันที่จะได้พบพวกมันให้ได้สักครั้งในชีวิต แมงมุมอูฐ Camel Spider หรือแมงมุมอูฐ เป็นแมงมุมขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างคล้ายแมงมุมผสมกับแมงป่อง แมงมุมอูฐถูกค้นพบในทะเลทรายของทวีปแอฟริกาเหนือ โดยมันจะซ่อนตัวจากความร้อนของแสงอาทิตย์ใต้ผืนดินหรือทรายตอนกลางวัน และออกหากินกลางคืน แมงมุมอูฐไม่มีพิษ แต่มันก็มีแรงกัดที่รุนแรงมาก แต่มนุษย์ก็ไม่ใช่เป้าหมายของมัน ถ้าคุณไม่ไปแหย่มัน มันก็คงไม่ทำอะไรคุณหรอก หมูทะเล Sea Pig หรือหมูทะเล สิ่งมีชีวิตหน้าตาแปลกประหลาดที่ดูแล้วก็เหมือนว่ามาจากนอกโลก แล้วมันจะมีอันตรายกับมนุษย์หรือเปล่าเนี่ย หมูทะเลจะอาศัยอยู่ใต้พื้นมหาสมุทรราว 1.2 ถึง 4.5 กิโลเมตร เรียกว่าลึกมากๆ และที่มันถูกเรียกว่าหมูทะเล ก็เพราะว่ามันมีขาหนาๆ และลำตัวอวบอ้วนสีชมพูเหมือนกับหมูในฟาร์มนั่นเอง พวกมันดูน่ารักและอยู่ใต้ทะเล อยู่ลึกขนาดนี้มันคงทำอันตรายใครไม่ได้หรอก หากคุณไม่อยากพลาดข่าวสาร เรื่องราวมีสาระน่ารู้ก็ให้กดปุ่มติดตาม แล้วก็กดรูปกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปใหม่มาปุ๊บก็เด้งปั๊บ มาให้ไวเลยจ้า ได้ทั้งสนุกได้ทั้งความรู้ ดู OKyouLIKEs